สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกคนนะฮะ วันนี้ครูก็จะมาสรุปความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียน หลายคนอาจจะได้ศึกษามาแล้วแหละ ที่ครูได้โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เนาะที่ใช้เรียนออนไลน์ของเรา แต่บางคนก็อาจจะไม่ทันเนาะไม่ได้ดูมา แต่วันนี้ครูก็จะมาสรุปแบบคร่าวๆให้นั่นเองอ่ะเรามาเริ่มกันเลย กาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมันมีจุดประสงค์เพื่ออะไร มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร กาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นแบบเรียนในการอ่านเขียน ในเรื่องของมาตราตัวสะกดเนาะจากง่ายๆ ไปจนถึงเรื่องที่มันยากขึ้นเนาะพูดง่ายๆก็คือเริ่มตั้งแต่แม่กอกานั่นแหละ ทีนี้กาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมันถูกรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่ามูลบทบรรพกิจอันเองผู้แต่งก็คือสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารเป็นผู้แต่ง ลักษณะคำประพันธ์แต่งเป็นลักษณะคำประพันธ์แบบไหน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือกาพย์ฉะนั้นแล้ว ลักษณะคำประพันธ์จะต้องเป็นกาพย์กาพย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกาบหอยกาบปูกาบกุ้ง กาบอ้อยกาบพระเด้อกาพย์ในที่นี้ก็คือกาพย์ที่เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ในเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์อยู่ 3 อย่าง 3 ชนิด 1 ก็คือกาพย์ยานี11 2 ก็คือกาพย์ฉบัง16 3 ก็คือกาพย์สุรางคนาง28นั่นเองกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยนอกจากจะใช้เป็นแบบเรียนในการเขียนอ่านแล้วก็ยังถูกนำมาใช้เป็นบทสวดที่เราเรียกกันว่าการสวดโอเอวิหารราย การสวดโอเอวิหารรายเนี่ยเป็นการสวดกาพย์ประเภทหนึ่ง หรือเป็นการสวดกาพย์อย่างหนึ่ง ที่นิยมสวดกันในช่วงเข้าพรรษากลางพรรษาและก็ออกพรรษา เรื่องที่นำมาสวดเนี่ยมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาชาติหรือพระเวสสันดร ที่ที่สวดในสมัยก่อนเนี่ยก็จะสวดตามวัดหรือศาลาลอย นักเรียนอาจจะเคยไปวัดแล้วก็เห็นศาลารอบๆวัดนั่นแหละเขาเรียกว่าศาลาลอย แต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เลยได้มีการให้นำเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมาสวดโอเอวิหารรายด้วยเช่นกัน ทีนี้นักเรียนเราก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อของเรื่องกาพย์พระไชยสุริยากัน ครูจะพูดแบบคร่าวๆ พอให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็คิดภาพตามไปด้วยได้ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก็คือว่ามีกษัตริย์พระองค์หนึ่งเนี่ยชื่อว่าพระไชยสุริยา แล้วก็มีพระมเหสีเนี่ยชื่อว่าสุมาลี ปกครองเมืองสาวัตถี พระไชยสุริยากับพระมเหสีสุมาลีเนี่ยปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบร่มเย็นไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดี มีความรักสมัครสมานสามัคคีกัน ประพฤติตนเนี่ยอยู่ในศีลอยู่ในธรรม แต่มีข้าราชการบางส่วนเนี่ยที่ไม่ประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรม ชอบโกงกินบ้านโกงกินเมือง ฉ้อราษฎร์บังหลวง ก็เลยทำให้เกิด เพศภัยหรือเกิดอาเพศแก่บ้านแก่เมือง ทำให้น้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมบ้านเมือง มิหนำซ้ำเนี่ยก็ยัง มีผีป่าเนี่ยออกอาละวาด ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดความวุ่นวายนั่นเอง ทีนี้พระไชยสุริยากับพระมเหสีสุมาลีรวมไปถึงพวกข้าราชการบางส่วนเนี่ยก็เลยได้พากันหนีลงเรือสำเภา โดยมีการเตรียมข้าวปลาอาหารพวก เสบียงอาหารต่างๆเนี่ยขึ้นเรือไปด้วยพอออกเดินเรือ ก็เกิดเจอกับพายุลูกใหญ่ซัดกระหน่ำเรือจนแตกกระจุยกระจาย ทันใดนั้นก็มีฝูงจระเข้กับฝูงเหลาเนี่ยแหวกว่ายน้ำเข้ามาเนี่ยกัดกินพวกที่ตกลงไปในน้ำ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าเหลาคืออะไร เหลาก็คือ สัตว์ในป่าหิมพานต์เนาะที่มีลักษณะ ครึ่งนาคครึ่งมังกร หลายๆคนอาจจะเคยไปวัด บันไดทางขึ้นวัดน่ะนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีรูปปั้นอยู่สองข้างเนาะ แล้วทีนี้พอเรือแตกกระจุยกระจายเนี่ยพระไชยสุริยากับพระมเหสีเนี่ยก็ถูกน้ำเนี่ยถูกคลื่นเนี่ยซัดหอบขึ้นไปบนฝั่ง รู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ บนชายฝั่งแล้วทีนี้ก็ระหกระเหงเร่ร่อนเดินเข้าไปในป่าเพื่อที่จะหาอาหารประทังชีวิตก็เลยได้พูดกันสองคนว่าทำไมเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเคยอยู่ดีมีสุขเนี่ยอยู่ดีกินดีเนี่ยทำไมต้องมาตกระกำลำบากก็พร่ำเพ้อพรรณนาบ่นไปตัดพ้อไปทีนี้พระอินทร์เห็นเช่นนั้นก็เลยเสด็จมา แสดงธรรมะให้กับพระไชยสุริยาและก็พระมเหสีสุมาลี พอพระไชยสุริยากับพระมเหสีสุมาลีเนี่ยได้ฟังธรรมะที่พระอินทร์ทรงสั่งสอนแล้วก็รู้สึกเลื่อมใสรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะนั้นก็เลยอยากที่จะบำเพ็ญเพียรหรือบำเพ็ญธรรม ตลอดชีวิตเพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้ ขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องย่อ ทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คุณค่าของ กาพย์เรื่องพระไชยสุริยากันกาพย์เรื่องพระไชยสุริยาเนี่ยคุณค่าด้านแรกก็คือคุณค่าทางด้านเนื้อหา คุณค่าทางด้านเนื้อหาที่เราได้รับเนี่ยก็คือทำให้ได้รับความรู้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการสอนในเรื่องของมาตราตัวสะกด ด้านที่2ก็คือสะท้อนให้เห็นภาพของสังคมไทยในสมัยก่อน ด้านที่3ก็คือว่าแสดงให้เห็นความคิดความเชื่อและก็ค่านิยมของคนไทยในสมัยก่อน ด้านที่4ก็คือแสดงให้เห็นค่านิยมของครอบครัวในสมัยนั้นๆ ด้านที่4ก็คือแสดงให้เห็นถึงการเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเคารพใน อะไรล่ะ การเคารพในสิ่งที่อาวุโสกว่า ด้านต่อมาก็คือให้ข้อคิดและก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่อมาคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ก็คือมีการใช้คำแบบง่ายๆ ใช้คำให้เกิดจินตภาพหรือแสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนเนาะไม่ใช้คำยากจนเกินไป มีการใช้สำนวนเปรียบเทียบ มีการใช้สำนวนโวหาร มีการใช้โวหารนาฏการ โวหารนาฏการเนี่ยก็คือทำให้เห็นกริยาท่าทางที่ต่อเนื่อง ทำให้เห็นกริยาท่าทางที่ต่อเนื่อง แล้วก็มีการแสดงให้เห็นการเลียนเสียงธรรมชาติ เพราะว่าในขณะที่ตอนเดินอยู่ในป่าที่พระชัยสุริยากับพระมเหสีตกระกำลำบากในป่าเนี่ย ก็จะมีการประพันธ์ถึงเสียงร้องของสัตว์เนาะ เสียงของธรรมชาตินั่นแหละ อันนี้ก็คือการเลียนเสียงธรรมชาติ และด้านต่อมาก็คือการเล่นเสียง การเล่นเสียงก็คือมีการสัมผัสคำ มีการสัมผัสภายในวรรคภายในบทของคำประพันธ์นั้นๆ อันนี้ก็คือบทวิเคราะห์ของเรื่องกาพย์พระไชยสุริยา สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ